สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวฟุตบอลจะเจอกันในช่วงเย็นวันจันทร์ที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอัปเดตสถานการณ์อันดับตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับหลังจากจบไปแล้วสามเกมก็หาข่าวคราวมาเล่าสู่กันฟังจริงๆฤดูกาลยังอีกยาวไกลนะครับแต่ว่าวันนี้มาอัปเดตคร่าวๆเพราะว่า สัปดาห์นี้จะไม่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะเบรกประมาณสองสัปดาห์นะฮะในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับจะกลับมาอีกทีดูปฏิทินแล้วก็ประมาณกลางเดือนกันยายนสิบสี่กันยายนนะครับอันดับตารางคะแนนให้ดูคร่าวๆเลยอ่ะก็ห้าอันดับแรกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงตรงนี้มีสองทีมนะครับที่เก็บชัยชนะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือชนะรวดสามเกมมีแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับซิตี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูง ลูกได้เสียจริงๆคู่นี้เท่ากันคือบวกเจ็ดแต่ซิตี้เนี่ยลูกยิงยิงได้เยอะกว่านะครับยิงได้เก้าเสียสองส่วนลิเวอร์พูลยิงได้เจ็ดยังไม่เสียประตูนะครับทำให้รั้งอันดับที่สองส่วนอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าก็มีแต้มเท่ากันอยู่ที่เจ็ดแต้มนะฮะ ไบรตันเนี่ยบวกสี่นะครับลูกได้เสียอาร์เซนอลก็บวกสี่แต่ว่าไบรตันยิงได้หกเสียสองอาร์เซนอลยิงได้ห้าเสียหนึ่งส่วนนิวคาสเซิลยิงได้สี่เสียสองลูกได้เสียก็เป็นรองนะครับอันดับหกเบรนท์ฟอร์ดอันดับเจ็ดวิลล่าอันดับแปดบอร์นมัธอันดับเก้านอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็อันดับสิบเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับอันดับสิบเอ็ดเชลซีสิบสองฟูแล่มสิบสามเวสต์แฮมสิบสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีอยู่สามแต้มเท่านั้นเองนะครับอันดับที่สิบห้าเลสเตอร์อันดับที่สิบหกคริสตัลพาเลซสิบเจ็ดอิปสวิชทาวน์สิบแปดวูฟแฮมตันสิบเก้าเซาท์แฮมป์ตันยี่สิบเอเวอร์ตันสองทีมที่แพ้รวดก็คือเซาท์แฮมป์ตันกับเอเวอร์ตันนะครับโอ้โหเอเวอร์ตันนี่อาการหนักเลยแพ้มาสามเกมรวดนัดล่าสุดนำ สองศูนย์ จะเก็บสามแต้มอยู่แล้วนะครับมาโดน อามาโดนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดยิงสามลูกรวดทำให้แพ้คาบ้านเอเวอร์ตันก็เลยเป็นหนึ่งในสองทีมกับเซาท์แฮมป์ตันที่ยังไม่ชนะใครและเป็นการแพ้รวดหมดเลยนะครับคร่าวๆประมาณนี้ฤดูกาลยังอีกยาวไกลนะครับก็อัปเดตคร่าวๆส่วนดาวซัลโว พรีเมียร์ลีกตอนนี้ เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ ลงเล่นไปสามเกมกดไปเจ็ดประตูแล้วที่สำคัญเนี่ยแฮตทริกสองเกมติดนะครับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ส่วนที่ยิงกันสามประตูตามมาห่างๆเนี่ยมีอยู่สี่คนนะครับหลุยส์ดิอาซของลิเวอร์พูลโมฮาเหม็ดซาร่าของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็โนนี่มาดูเก้ของเชลซีก็แฮตทริกไปเกมหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งไบรอันเอ็มบูโมของเบรนท์ฟอร์ดก็ยิงไปอ่าสามประตูเนี่ยสี่คนนะครับส่วนสถิติเก็บคลีนชีทนะครับในพรีเมียร์ลีกสามเกมแรกอลิสันเบเกอร์ของลิเวอร์พูลนะครับยังไม่เสียประตูเลยนะครับชนะรวดนะยิงได้เจ็ดเสียศูนย์ก็เก็บคลีนชีทไปสามนัดผลงานช่วงต้นฤดูกาลถือว่าดีมากๆส่วนดาวิดลายาของอาร์เซนอลนะครับเก็บคลีนชีทไปสองเกมนะเพิ่งมาเสียสถิตินัดล่าสุดที่เสมอกับไบรตัน หนึ่งหนึ่ง ทำให้ดาวิดลายาเนี่ยเก็บคลีนชีทไปได้อ่าสองเกมส่วนหนึ่งเกมนี้เพียบเลยเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันทีหลังนะครับสถานการณ์ตรงนี้ก็ต้องลุ้นกัน ยาวๆนะครับอย่างที่บอกไปมันเป็นช่วงเบรกฟีฟ่าเดย์ก็เลยมาอัปเดตให้ดูคร่าวๆส่วนโปรแกรมในสัปดาห์ที่สี่ matchday ที่สี่นะครับอ่ะโปรแกรมลงเล่นขออนุญาต ไปดูล่วงหน้าก่อนเลยนะครับจริงๆสองสัปดาห์มันก็ไม่นานช่วงนี้ก็อ่ะดูข่าวคราวแล้วก็ไปลุ้นฟุตบอลทีมชาติกันวันที่สิบสี่เปิดหัวนะครับคู่แรกเซาท์แฮมป์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ค่ำคืนวันเสาร์ที่สิบสี่นะครับอ่ะแมนยูเปิดหัวตั้งแต่ สิบแปด สามสิบ แล้วนะครับจะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ส่วนคู่สามทุ่มนะครับมีไบรตันเจออิปสวิชคริสตัลพาเลซเจอกับทางด้านเลสเตอร์ฟูแล่มเจอเวสต์แฮมลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์ครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็คู่ห้าทุ่มแอสตันวิลล่าเจอกับเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็ ค่ำคืนวันที่สิบสี่จะมีคู่ดึกด้วยนะครับบอร์นมัธจะเล่นกับเชลซีตีสองตรงส่วนวันอาทิตย์อ่ะสองคู่นอร์ทลอนดอนดาร์บี้ครับสเปอร์กับอาร์เซนอลเตะกันสองทุ่มตรงแล้วก็คู่สี่ทุ่มครึ่งวูฟแฮมตันจะเจอกับทางด้านนิวคาสเซิลนะครับอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้คอบอลแฟนบอลใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันในส่วนของแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยได้พูดคุยกันหลายคนรู้สึกเสียดายสุดๆเลยเหมือนกันนะครับว่าฟอร์มกำลังดีแล้วมาดันมาเบรกทีมชาติก่อนโมเมนตัมกำลังดีเลยนะครับก็เป็นห่วงเรื่องอาการบาดเจ็บ กลัวนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติแล้วเจ็บกลับมามันก็จะทำให้ทีมไม่ต่อเนื่องแต่ก็ไม่เป็นไรฮะทุกทีมมันก็หยุดเหมือนกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงส์แดงครับ